ผมมีหลักฐานทุกอย่าง ในขณะที่เศรษฐามันพูดปากเปล่า
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมเป็นเรื่องที่ บิดเบือนความจริงครับเป็นเรื่องที่ผมมีความเสียหาย คุณชูวิทย์ก็ต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายก็ก็พร้อมครับ
สิ่งที่ผมชี้แจงอะที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ย ผมก็ชี้แจงให้ฟังและผมมีหลักฐานทุกอย่าง ในขณะที่เศรษฐามันพูดปากเปล่า แต่ผมมีหลักฐานผมมีเอกสาร และเอกสารผมเอกสารราชการและผมไล่โยงได้
ผมไม่ใช่นักการตลาดผมไม่ใช่นักแฉนะครับ ผมทำงานมาตลอดสามสิบกว่าปีด้วยความซื่อสัตย์นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยเป็น กระบอกเสียงให้ผมในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องของคุณชูวิทย์เนี่ย ไม่อยากพูดแต่ก็ต้องพูดว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ยตอนที่ผมได้รับการเสนอชื่อประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยก็เริ่มมีคนติดต่อเข้ามานะครับผ่านคุณชูวิทย์ว่าอยากให้ซื้อที่ที่เคยคุยกันไว้คือที่ดินที่สุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ โดยเมื่อเดือนประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วได้มีการคุยกันเรื่องซื้อขายนะครับต่อรองราคาลงจาก สองพัน ล้านลงเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน นะครับมีการพูดคุยอย่างชัดเจน นะครับข้อตกลงอย่างชัดเจน นะครับคุณชูวิทย์พาลูกมาด้วยเป็นจากเป็นสักขีพยานชัดเจน แต่ ไปเจอว่ามีการวางมัดจำไว้แล้วกับที่แปลงนี้โดยบริษัทไลมอนแลนด์ แสนสิริไม่สามารถทำนิติกรรมซ้อนได้ครับ ตรงนี้ยืนยันนะครับว่าทำไม่ได้ พอเดือนกรกฎาคมผมมีชื่อผมปรากฏว่าจะเป็นแคนดิเดตนายก คุณชูวิทย์เองก็ ให้ติดต่อผ่านผู้ใหญ่มาหลายรายว่าให้ผมกลับไปซื้อที่ดินแปลงนี้ในราคา สองพัน ล้าน ข้อหนึ่งเลยเนี่ยผมออกมาจากแสนสิริตั้งแต่เดือน มีนาคมแล้ว ผมไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการในแสนสิริไม่มีอำนาจในการสั่งการ ที่จะให้ใครก็ตามทีไปซื้อที่ในนามของบริษัทแสนสิริ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องต้องเข้าใจกันก่อน นะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดถามตามหลักกฎหมายแล้วนี่ยังไงมันก็ซื้อไม่ได้หรอกครับ นะครับแล้วถ้าเกิดเราบอกให้ไปซื้อมาทันทีแล้วจะไม่มีการแฉถ้าไม่ซื้อจะแฉ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม เป็นเรื่องที่ บิดเบือนความจริง นะครับเป็นเรื่องที่ผมมีความเสียหาย ที่ผมแถลงวันนี้ผมเข้าใจว่าคงมี ผลกระทบทางกฎหมายคุณชูวิทย์ก็ต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายก็ก็พร้อมครับนะครับตรงนี้เราพร้อมที่เราจะ ยืนยันว่าจะว่าจะ ดำเนินการต่อไปนะครับเรื่องของโครงการที่ คุณบายูอย่างที่บอกบอกไปแล้วนะครับ ซื้อที่ดินมาก็ราคาเป็นราคาที่ดีมาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต่อตารางวา วันนี้ลองไปหาซื้อที่เลยครับที่ดินที่อยู่ริมถนนทองหล่อราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท บริษัทแสนสิริในขณะนั้นมีคณะกรรมการในการพิจารณาการซื้อที่ที่ชัดเจนมีคณะกรรมการตรวจสอบมีคณะกรรมการทางด้านการกฎหมาย ดูเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ยืนยันอีกครั้งครับไม่มีการให้กู้ยืมนะครับไม่มีการได้รับเงินทอนนะครับ ขอยืนยันนะครับตรงนี้ เรื่องที่คุณชูวิทย์พูดไปล่าสุดอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเองผมก็เศร้าใจมากนะครับคือเรื่องของ Digital Wallet อยู่ดีๆก็บอกว่า Digital Wallet มีการรับเงินทอน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีการตั้งบริษัทดิจิทัลไปรองรับ ผมว่าเลอะเทอะครับ อันนี้เป็นโครงการที่ดีเป็นโครงการที่ จ่ายเงินตรงจากรัฐบาล ไปถึงพี่น้องประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านคน เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่จะกอบกู้เศรษฐกิจขึ้นมา ทำให้เกิดการจ้างงานการผลิต พี่น้องประชาชนมีเงินเยอะขึ้น เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยครับ การที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดอย่างไม่มีหลักการตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อมีประชาชนห้าสิบกว่าล้านคนเดือดร้อนนะครับอาจจะมีความไม่เข้าใจมีความไม่กระจ่างอีก พรรคเพื่อไทยโดยคุณเผ่าภูมิได้แถลงชัดเจนครับ ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นอย่างไร นะครับผมขอแถลงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่า ผมว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมีมีปัญหามาเยอะมากแล้ว นะครับผมเองผมก็ตอนที่เดินเข้ามาในเวทีการเมืองนี่ เมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเตือน ด้วยความหวังดีว่าคงจะเจอเรื่องอะไรเยอะๆ แต่เรียนตรงๆนะครับไม่เจอว่าไม่ไม่มีความคาดคิดเลยว่าจะเจอเรื่องที่เลอะเทอะแล้วก็บิดเบือนความจริงมากมากขนาดนี้ แต่ก็ยืนยันครับว่าไหนไหนอาสาเข้ามาแล้วก็ต้องก็ต้องทำให้ได้ครับแล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะเดินหน้าต่อไปครับเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยครับ